นี่แมนเฮามาครับสมาชิกใหม่เนาะที่เมืองวาปีอ่านี่พ่อก็เมียเพิ่นตัวนีอนอ้กำลังในน้ำวิธีกินอยู่เนาะอ่าตอนไหนนตัวนี้ทั้งนั้นนั่งต้มน้ำห่อนี่มันบอก <c oughs> เอ่ <c oughs> ถ้ <c oughs> ถาท <c oughs> าบ่งกินกาแฟเนื้อเน้อฟอฟันฟนเนือ้อฟัใหญ่เพิ่นน,น,น,นี่นะหอมกุ้นเลยหอมกุ้นเลยนี่แหละคักคาก,าก <c oughs> หอมเลียนะคินหอมหน่อย หอมกุ right. mm. ้มเลยแหละแบบนัมันกัดนแหะนี่มันมันมันไม่มันไม่มีส่วนเหุสีอยูนี่ดิดิส่วนมันลองสีเบื้งก็ได้เผื่อบ้านเนี่ยท่นใช่ไหมเ้ยหน่อยากบ้าน่นก็ได้กับกาแฟไหนไหนหบ่

ซช่ัวมพู้างทแมอาบน้ำมาตัวนี้มีเมนมาสก์ล้างทรงมเอเออมันสีแดงเนอะมพวกที่ปัญหาตกขาวอืคันมีกลิ่นแล้วก็กินประจำเดือนเนี่นะมีซี่ซยอืแล้วก็พวกที่ว่าอะอะล่าเป็นประจำแอบขาวแอบขาค่ามีนำมสีขาวบวลยมาแม่อธิบายเขานะมันจะเป็นสูดหยินแมนิไปคายให้นะหิมนายมันคลย เพราะว่าเพราะว่าต้นหนาไปหันเมหันเสตคาสชื่อหมีหลายเพราะว่าตามตามเบิงสองทางเราเนี่ยทรงเสตคาสไปน้ำพุนีหลายมันเที่มาจากทานนี่ยท่านเนแม่โบเบิดเงินนี่แม่ซีเอ็มเอ็นีจีเอ้าส่งส่งละตัวนี้หันดับกินไปแล้วเพรากินเต้ากรีดีรืออะไรกินหุงน้าหุงนอนดินหันแม่เอาไปปะไว้เลยโอ้เจ้าแม่อะไรบอลนี่เจ้าใแมากับแม่จะบอกใช่แม่มาไงมาหนี มันนีมานี wow. ่จ้านท่องลูกไ oh. ่ด oh. ีไ่ด okay, ีไ่ดีเดลูกสาวค่ผูนเดียวนี่อ๋อโดยคนนี้แล้วกูเอาปัวเปนหนึ่งอ๋ออันนี้ลูกคนที่ลูกกว่านี้อ๋ลูกใหญ่กานี้อนนี้เป็ดอก่ทิมมอนีกแล้วไก่ทิมมอนี่เห็นตา้อ๋อันเป็นเออเออเออย่างทุองีี่มากะันท้องแต่ข้าวเมโซี่กินดีเ เอนก็อุนเฮือนนี้แต่สมัยยังยังต้อซื้อคนตีไม่ดมไม่ดมสบู่โบต้นเพินก็อาแล้วอโดนเรนาะี้ันมันลโดนแล้วโดนแล้วโอ้สิมหาเลยพูดยังไงโอ้อันนี้ผู้ที่เท่าไหร่หน่อยผู้ที่เท่าไหร่โอ้ยังหนุ่มยังหน่อยยเพิ่มขึ้นยังน้อยหนึ่ง เออหนาตานยังน้อยนึงเลยเพิ่นนเออชามสิบฝายเออามสิบเจ็ดออนเพิ่นนั่งหนาหนุ่มหนุน่อยังหนุ่มหนอันเี้ชอบอยา่งอั่องมีตขาาตินแล้วก็แบบกินต่เลือทียังงเร็วกว่าเจ็ด่าา มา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 บริษ <Cornell> ัทเขาห้อยอิงบริษัทา่ไทยได้บริษัทลาองัวนี้ของเมเป็นสะบกสะบกเป็นแบบคล้ายทรงคล้ายย่อยนน่นะคล้ายทรงคย่อยแต่ว่าแต่ว่าใครมีตัวเท่นกัมเนป็นแ้รอน ซาผมได้ผมเป็นตูตนตัวนี้โตุกมตันต่ำโตมันซอยวตึงโผสมน้ำผึ้เออตัวนี้มันดักกลิ่นนะันี้เนาดักกลิ่นดักลิ่นเขามียาทรงทรงขวานขยะดิซาทรงขวานขยาเออเนี่ซาซาวันซาบุรุกามีเดอนหนึ่งหกสิบห้าพันหนึ่ง

เบอรละเนาะี er ่ตัวน right? ี้เนาะตัวนี้เนาะ่เามอยัง <t> ้าวอยู่ลยังปันลยนย่ได้เงินได้เก้ยกอบใจนท้เมี้านหน่อยเขาจะเป็นแบบว่าขอเขา เืดกไ้วันเหมเนาะจแล้วเนาะน่อยกาแฟเขาี่นาะไม้เนาะกาแฟนี่น้เขาด้วยอันนั้นได้อันนี้แม่ดรเขาห้องหมอม้สดเด้อ ดูกาแฟขันนี้น้ำเขาด้วยนันดอกเตอร์ขอ้หมอโมโหสดดูเดาขเ้นนี้นะูเป็นเป็นเป็นกาแฟยาของหมอโมโหสดไอน้ำเขาคือสินค้าเขาทุกตัวน no. ี่แม่นคือทะเบียนเล่ามดบอกเมยนดูแม่เป็นหัวใจแห่งทิ่งปเวียงจันถึงโดไปผู้เดียวเขาก้นีีบดีไปน ไปหอทุ่งมอแล้วก็ไปไผ่ปู่มันโอ้ยน้ําค่อยนี่เป็นหัวใจโดยซอยค่อย0บาทยัดใส่มือจซอยนี่เอาข่อยเานี่น้ํานันเราก็ดีเอาใจใสียงยัดหโดเอาไปส่งเขาหาทามอใหญ่มอใหญ่ว่าร์บ่เื่อยแฮงนี่ เนื้อถั mm ่เ hmm. นื้เพราะว่าคือสบู่เนาะมันสุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบมันได้สี่สิบก้อยแต่ว่าคนมากีบสินน้ำมันนะพวกเขามากีบมะยังอย่งเี้มันอันนี้วันนีนคือสบู่ฮานาแมลอันสุดหนึ่งค่นสาวก้อนแถมสาวก้อนหันสองพันห้าร้อบาทหน่ยคะแนนเออันนี้หันเจ้าสมมติว่าแต่ละคนเนาะค่ะก็ละร้อยไม่ได้กำไรบ้างในสุดนั้นหันหันห้าร้อยบาทละ มรลอาขายราคาขึ้นแต่ว่าได้กำไรม่าแ่เกไรเาเอาเอาเอาบวกมาคนเด้อกินมันหอมหอมอกินมันกินหอมอมเนาะเนอะกินมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งกินมันนี่กาแฟมันเป็นกาแฟยากาแฟยายายาสะปดยางอันนี้เมนเมนน้ำเข่าหงหม้อมหอสดเด้ดอกเตยใหญ่เป็นคนน้ำเข่าเลยตัวเนี้ ขเขาเป็นบริษัทแบบขายส่งขายใหญ่บริเวณแบบคือนั่นครั้งสิ้นหนึ่งไลยแต่ว่าเขาขย้า,ายซัมมาซิกแบบเครือแบบออนไลน์นะ่ะนะแบบเขาขายออนไลน์แบบเปิดบินขายแต่ว่าเอาเอแต่ว่าของเขานี่ให้มากินมันยพร้อมคักรถตัวนี้พร้อมพร้อมคักเนาะพ่อ บ uhm like uh ๊คิวคือกาแฟอันนั้นนาะกาแฟอันต้นนี้วะกาแฟยังกาแฟสองมากระไรสองแ่นมานะจุเดียนอืมจุเรียนลงต้นนี้หอมบ่หอมมงต้นนี้เปิดเปิกหอมปับเลย มันแบบไปคนละแบบเนาะมันต้องมีแสบกว่าอันสุเดียนเนาะสุเดียมีคิวคิวไปบัโซมิตัวนี้เนี่ยเปิดปุ๊บหอมดีใจบันเน็ตแลาเขากินไปนะถ้าถ้าเบิ้ลรับคุณมันทำงานเนี่ยพ่อใจโดดนะแสบปากว่าท่านพ่อแสบข้อมือซึกอีกนะแสบสุขภาพนอ่ะเออหาได้หลายหลายอย่างแสบนี่ยแสบหุ่นเนาะด้วยเขาเฮ็ดมะเค็มแล้วก็เฮ็ดมะเค็มโดด ยังว่าลูกยังว่าเรียนสิขายได้แม่สิขายได้หลายอย่างในสินค้านี้ขนาดพันมาแมกแพงๆแม่ยังขายได้ด้วยลูกใช่ป่ะฟังราคานบุแพงส่งมันแบบไซด์แล้วไม่เห็นฝุ่นตัวคือยาพวกเป็นเบาหวานเป็นกระเพาะเป็นหลายๆอย่างแบบสุดหนึ่งเดี๋ยววิพันกุบบาทมันเห็นฝุ่น ชุดหนึ่งได้จนหอบอาไรพันกว่าบาทบ่ค่ลจะเป็นต่องแบบสองสี่หาพันมาจำเป็นตะกี้เาขายใหญ่นอยชุดหนึ่งกิแปดพันหน่งอันนี้มีแต่พันครัวส่งพันส่งพันฝ่ายยังดีแล้ววันนี้ผู้ค้าก็ไหนกำไรผู้ค้ายังไงกกินก็เห็นพลนสินะคนมันเป็นร้ายเออข้าวเจาะน้องบ้านหน้าเขาเก่ามากเข้าเม็กซิน พวกได้ตันนี้พอให้เวียงนักยืนร้ายต่างๆนะหมดลูกต่างๆอันนี้ได้อันนี้ย็ไปใหญ่ใหญ่ใหอืมนันหมือนไปได้มันอยากเจ็บสิ่เพราะว่าเป็นยอนันะสมุดไปเหตุมันเหตุเือดอะไ้อืมอาไปคนมันเขาเจ็บหลูก็เป็นอืมเยไปเหุเดิเหมือนเราคนเราเราคนยังงามอยู่นะข้นบนลูกเป็นใหนคนระถางไหน เิวพวมันจะแหงเลยเด้มันจะเหงเยถามันลูมีปัญหาเนี่เป็นหนดใหบพอเุณนซงเาซาดเอาซาดันรูเกเอาเิ่งันลองลองไงพอลองดกินพอเจาหนเอาน้ำหอนม่อีกเพืนให้เพื่อนเอาน้ำหอนไม่อิ่กเมนแมนพอเซลล์บอวิียห้พ่อเรากินนี่ตอนี้กินกินไหนบิดมือแต่ยังเมนเยกินน้าแสละเมนกินบืนกันยินน้ำเซต่ตอีกจนมันจืดแมนย้งแมนยังล่ะ นอนย่อนยีลองสี่มนอนยีอ่ามัหอ้ล่อ่าอะพอคล้ายส่หลดตัวนี้คลายซาเฉลอลองคล้ายซาใส่วิธีกินนะแม่ไม่กี่ตื้นเนี่ยทีตึ้งตึ้งหลดมาบ่บ่ไม่เป็นทุงสิบมาวอ่เนี่นี่นีนี่เออทุงสิบทุงสิบทุงสิบกระด นี่อ่ะแต่ก็ดึงออกมาบ้านี่เป็นทงสีเป็นกระดุมนะต้องนอจุ่มบ้านี่จุ่มใส่น้ำหอดโดจุ่มป๊าไว้อยู่หันแหละจุ่มซีมันออกนี่เดี๋ยววิธีกินด้วยจีกดเลยจุ่มบ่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 โป่งหลุดโป่งหลอดเมียนอป่งมันจุ่มแหละบ้านี้ปล่อยให้น้ำมันอุ่นบ้านี่เออไอน้ำมันอุ่นเนี่ยมันสีเหลือง เอาน้ำใส่เต็มก็ได้แล้วแต่ตัวนี้บันนี้ดึงซีหาจอกในซองเดียวนี่แม่เบียดกันกินวันแม่สมกินน้ำเบิร์แล้วปุ๊บอยากกินอีกก็ได้เอาหน่ออยมาใส่กับป้าอีกจนมันจืดแต่พอจนมันเศร้าเบิร์จนมันเป็นน้ำซื่อเขาจังทิมทิมแล้วเอาช่องเขาลองใหม่หอมเนาะหอมรสชาติก็ดีได้อันนี้ก็ลังเริ่มตัวนี่นี่ไม่ป้าไว้มาสิทำงานเขามานเองดอกตัวนั้นเออโอเคค่ะค่ะอ้าวบันนี้สิสัมผัสตัวกาแฟแม่ได้ลองสิเบิึงเป็นได้กาแฟนี่แม่แซ่บเนาะเศรษมันบอก รสาชาติแซ่บหอมบ่น้ำลายกับเปนขุนขนาดใส่น้ำลายมันบ่ะจางมันบอ <ะ S 2> กใส่น้ำเยอะจีเต็มจอเป็นนนัยังขุนขุนอันนี้ขายดีถือว่าเป็นอันดับหนึ่งต้นๆเลยไปสมมาไปแข่งแข่งกาฟแฟรับประเทส<อ>ต์นะรา<อ>คากับโบเพคแล้วกินเนี่ยโดนมันขันซองหนึ่งมันเป็นส้าก่ำซึ่งมันใหญ่กว่ากาแฟอื่นซองหนึ่งนะนะบัดนี้เวลาเปิดตลาดก็เปิดได้ง่ายชาเนี่ยกั้ดีกินนี่ยนะตัวนี้คือปลสบู่จังงๆเนี่ย เป็นราคาที่แบบว่าเข้าสื่อขายกันได้ง่ไงในเชจะว่าลูกเห็นแม่ลูกสังเกตแม่บอกแม่บ้านแม่ขายของไหนแม่แสดงกันไปน้ำผงเขาลายถือทางเลยไหมเอ,อ้ยลูกก็ดีใจนำ้ำลูกม่เห็นแต่ทานตีเห็นเหือโอนจือแล้วลูกเคยมากท่านใดหายหันไปที่พันสิบกับแปดแสนด้วยสิมากับหลานทรง อะไรเงี้ยไม่คายก็ทีขาดมานลยโดยก็ทีว่าเงินกับแพทย์เงินนั้นกับอามากัของเขานาะตรงแค่ไบไปส่งเขาได้บทนไหายเขาว่าตามแพนเบีเขาคือว่าแหละเมแม่หูซื้อดิแม่บอกตอนรอบนาเขามาในแพนเม่แม่พาไปแล้วผูกพระหับเม่ไปไปคุยอีกคุยไปอันนั้นบอกคายกับละเนอะไรเปดจิบเาอันนี้มีละเซสิบห้าซอนี่ยพะนันสิบเลยสิห โอ้ยเมียเราขายได้เราขายกาแฟเป็นอยู่แล้วขายได้เมียเราเก่งมันกะข้าไรยีห้อสิบพันนอรกะสิบบาทขาดลายขาดลายไปแล้วเนาะก่ได้ใส่เขาขายได้มเอ้ย์ขั้นขั้นขายได้ธุรกิจไปได้ดูนะเขาเมยมันปวดนี่มันไปยาะขั้นสิไปเบาหวาอันจะเป๊ะนั่นขั้นเบาไล่แล้วตัวเองดีปวดตัวเองปวดไปปวด

เน่นบบใจเลยมนด้สสองสี่ตวอ่าให้พอกินเมือพอลกว่าอัว่วงก็ได้เออพี่สื่อนุ่มอมตอนนี้กิน

แม่หันออบานแพอย่างมาอโะไมหาจะได้ผู้กับบุญกาของเงินนั่นเอาเงินไปหาพันหนหาภูริหาพันหาพันนละูรหาลอยเขาไปดีใจแต่ว่าเออผ่มีเงินเดหาูรหาลอยเดิมคนละแต่ผนเอาไปหาพันใ้เขาเพอนี่บอกว่าเพืูอิมันจะไม่เซนหมดใจแต่เงินชงเซนเงินผูเปนเป็นวละลายเนเซนสมเซน อันนี้มันเข้ามาเนาะอ่าลงเปิดครับสมาชิกิ่เมืองว่าปีแขวงสารวัตรทีมงานหรือ,อว่าเขาควมงานเป็นแบบแฮปปี้เลยเนาะเบ่งบรรยากาศกันคุยเรื่องสุขภาพและความงามเาตัดทิ้งใจเป็นสมาชิกก็เป็นตัวแทนของบริษัทเพชรเมืองดาวสองพันสาวจำกัดเนาะอยู่ที่นี่เลยพร้อมจะขับเคลื่อนไปพร้อมกัน กำลังวางแผนกันกับท่านหมอเพื่นเพิ่นอธิบายเรื่องสินค้าต่างๆกับท่านหมอเพื่นมันมีตั้งเศร้า่นอีม่น่่งมาจากเกาลีมาตั้งเรมาจากเขาตเขาวร้่อางเนีเขาทน่นเขาละว่างางนคือบุ๊ก วาจดนีมริกาก็คือตันเซาตันเซอก็คือมริกาให้ปอมิยมาซ่อซ่องชนไล่เนซ่อองันตเนาะช่วงตองนักดนตรีริกาก็คือไต่เจาตเซอมริกาอยากชูภาพุ้งแจงมายืนต่อไปมริกาเอาอันนี้มาผักกนึ่งสี่สิบ่อันนี้หนึ่งสี่สิบอค มันขอมาปีเลย